สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่าน และสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ คุณครูชื่อคุณครู Sudarat sitti
วันนี้เรามาทำแบบเรียนสัตว์โลกผู้น่ารักชุดที่หนึ่งกันนะคะ ให้เด็กๆโยงเส้นคำศัพท์กับภาพนะคะ เด็กๆออกเสียงคำศัพท์ตามคุณครูนะคะ เด็กๆสังเกตคำศัพท์เลยนะคะ ตัวที่หนึ่งนะคะ ยา เป็ด รูปเป็ดอยู่ไหนคะเด็กๆโยงเส้นเลยค่ะ ตัวต่อไปนะคะ หูเตี่ย ผีเสื้อ ผีเสื้ออยู่ไหนเอ่ย โยงเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ จีไก่ ไก่อยู่ไหนเอ่ย โยงเลยค่ะ ตัวสุดท้าย ยาง แกะ แกะอยู่ไหนคะเด็กๆ โยงเลยค่ะ หน้าต่อไปคำศัพท์เลยนะคะ หมา ม้า ม้าอยู่ไหนคะเด็กๆ เด็กๆโยงได้เลยค่ะลูก ต่อไป สุยหนิว ควาย อยู่ไหนเอ่ย โยงเลยค่ะ ต่อไป ปี้เล่ย หอย หอยอยู่ไหนคะเด็กๆ โยงได้เลยค่ะ ตัวสุดท้าย สั้นหยาง แพะ แพะอยู่ไหนคะเด็กๆ โยงได้เลยค่ะลูก หน้าสุดท้ายแล้วค่ะ เชีย กุ้ง กุ้งอยู่ไหนคะเด็กๆ โยงเลยค่ะ ตัวต่อไป วูเจ๋ย ปลาหมึก อยู่ไหนคะเด็กๆ ต่อไป เหนี่ยวนก นกน่ารักอยู่ตรงไหนคะเด็กๆ โยงได้เลยค่ะ สุดท้ายแล้วคนเก่ง ลู่ กวาง ไหนกวางอยู่ตรงไหนคะ โยงเลยค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาร้องเพลงจีนพร้อมกันนะคะ
เพลง นกฮูกสามตัว
三只猫头鹰。
三只猫头鹰坐在树上，三只猫头鹰坐在树上。如果一只猫头鹰飞走了，还有两只猫头鹰坐在树上。
两只猫头鹰坐在树上，两只猫头鹰坐在树上。如果一只猫头鹰飞走了，还有一只猫头鹰坐在树上。一只猫头鹰坐在树上，一只猫头鹰坐在树上。如果这只猫头鹰飞走了，那就没有猫头鹰坐在树上
三只猫头鹰坐在树上，三只猫头鹰坐在树上。如果一只猫头鹰飞走了，还有两只猫头鹰坐在树上。
两只猫头鹰坐在树上，两只猫头鹰坐在树上。如果一只猫头鹰飞走了，还有一只猫头鹰坐在树上。一只猫头鹰坐在树上，一只猫头鹰坐在树上。如果这只猫头鹰飞走了，那就没有猫头鹰坐在树上了。
แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ใจเจียน。